กลับมาเช็คดวงชะตากันครับใน เดือนมกราคมครับ 2566 ครับว่าดวงชะตาของ 12 ราศีดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับรู้ไว้เพื่อบริหาร วางแผนชีวิตนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับและอย่างหนึ่งครับการดูดวงอย่างที่เรา วิเคราะห์แล้วก็พยากรณ์วันนี้เป็นการทำนายดวงแบบภาพกว้างนะเป็นภาพมหาภาคไม่ได้เจาะจงใครนะอันนี้ต้องเน้นย้ำนะครับเพื่อให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ต้องรับรู้ไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าดวง และ นะครับการทำนายดวงนะครับโดยใช้อาศัยการลีลาการโคจรของดวงดาวนะฮะแล้วก็ดาวจรนะครับโดยใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับมาทำนายเช็คดวงกัน คนราศีพฤษภครับหรือผู้ที่มีลัคนาพฤษภนะครับดาวประจำตัวของคุณครับคือดาวพระศุกร์นะฮะโคจรได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเทวีโชคครับอยู่ในเรือนสุภะนั่นแสดงว่าครับดวงของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับสุภะคือความสำเร็จจะหยิบจะจับจะทำอะไรช่วงนี้ราบรื่นลงตัวนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศนะครับช่วงต้นปีนะก็อย่างที่บอกไปครับไปเปลี่ยนดวงไปอัพเวลถ้ามีโอกาสได้ไปก็ไปเถอะนะครับจะไปแล้วเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสเจอสิ่งดีๆนะครับโดยเฉพาะครับดาวศุกร์ร่วมดาวเสาร์ดาวเสาร์แปลว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับเรื่องพญานาคนะครับก็ถ้าใครนะครับบูชาพญานาคหรือไปไหว้พญานาคในช่วงต้นปีก็ทำเลยครับคุณจะมีโชคและความสำเร็จจะมาเยือนคุณอย่างแน่นอนครับดาวการงานของคนราศีพฤษภนะฮะก็คือดาวพระราหูนะครับโคจรนะครับอยู่ในเรือนพินาศและก็เล็งดาวพระเกตุร่วมกับดาวพุธยูนะนั่นแสดงว่าครับช่วงนี้งานของคุณนะอาจจะมีอุปสรรคติดขัด โดนขัดขวางเพราะดาวเกตอยู่ในเรือนอริเล็งดาวพระราหูนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับอยู่ในเรือนวินาศปกปิดซ่อนเร้น นะครับความรักจะโดนเปิดเผยได้เรื่องของงานนะครับศัตรูจะเขาเรียกว่าจะมาล้วงลับตับแตกในเรื่องของงานของคุณนะครับแล้วก็ในเรื่องของการมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ อยู่ในเรือนวินาศเนี่ยแปลว่าช่วงนี้คุณจะทำอะไรอย่า ออกตัวแรงนะฮะเบาได้เบาไม่งั้นจะมี คนจะมาเทคุณนะทัวร์ลงคุณนะนะครับอยู่เงียบๆครับปิดทองหลังพระจับดวงชะตาคุณจะเด่นกว่าความรักครับอยู่ในมุมที่ดีนะเพราะดาวเจ้าเรือนปัตตานีครับคือดาวพระอังคารครับ และตำแหน่งดาวมาตรฐาน ราชาโชคไม่พอทับราศีแปลว่าคนโสดจะมีเกณฑ์จะเจอโชคในเรื่องของความรักแล้วนะฮะและเป็นราชาโชคด้วย ต้องมียศมีตำแหน่งนะครับมีชื่อเสียง มีสิ่งดีๆดาวอังคารเนี่ยแปลว่าช่างหรือทหารก็ได้นะครับก็แปลว่าช่วงนี้นะนะครับถ้ามี คนที่อยู่ในยศในเครื่องแบบนะครับมากิ๊กกักก็ลองพิจารณาดูนะฮะสำหรับคนมีคู่มีแฟนครับดาวความรักยังโดดเด่นนะดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคดาวเจ้าเรือนปัตตานีก็ทับราศีนะครับได้ราชาโชคด้วยความรักคุณของคุณเนี่ยช่วงนี้นะครับบอกเลยครับว่า ดีนะครับสมหวังนะครับแล้วก็เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยอะไรอะไรเนี่ยมันก็จะราบรื่นนะครับการเงินครับต้องบอกว่าอย่างนี้ครับดาวทรัพย์สินเงินทองของคุณนะครับโคจรอยู่ในเรือนมรณะนะฮะ นั่นแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายออกนะครับเรียกว่ามีมากขึ้นนะครับก็ต้องระมัดระวังประคับประคองกันดีๆครับต้องบริหารการจัดการดีๆนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตัวใครตัวมันนะฮะแต่ว่าในเรื่องของโชคลาภดีสิโดดเด่นนะครับเพราะดาวตัวแทนดาวโชคลาภก็คือดาวพระพฤหัสบดีครับโคจรได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีนะครับแปลว่ามั่นคงไงแปลว่าก้อนใหญ่จะมีเกณฑ์มีโชคก้อนใหญ่ นะฮะใครชอบเสี่ยงชอบลุ้นสายเฮงนะครับก็เรียกว่าลุ้นรับทรัพย์ได้เลยครับกับคำทำนายการพยากรณ์นะครับ ในเดือนนี้นะฮะต้องบอกว่านะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับแล้วก็รู้ไว้นะครับบริหารการจัดการนะครับถ้าชื่นชอบกันอย่างไรนะฮะก็อย่าลืมครับกดติดตามกดหัวใจนะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าพี่หมอก็จะนำคลิปดีๆครับมานะครับเสิร์ฟถึงที่เป็นประจำนะฮะก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนก่อนจากกันครับก็อยาก อวยพรนะให้ทุกคนนะโชคดีนะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกคนวาจาเป็นทรัพย์โชคลาภหล่นทับนะฮะเงินไหลมาเทมาครับนาสิวังพรมมามะอาอุครับเฮงปังดังรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ